บูชาเพื่อจะบอกกล่าวไปยังเหล่าเทพเทพยดาเจ้าทั้งหลายโดยเฉพาะองค์ท้าวมหาราชเวสสุวรรณ ข้าพเจ้า จะขอวโรกาสขออนุญาตพระองค์ท่านเพื่อเป็นที่สักการะบูชาเพื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเป็นที่พึ่งแก่อุบาสกอุบาสิกาสาธุชนทั้งหลายผู้มีทุกข์เพื่อจะมาขอพรในท่านได้ช่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้สมเจตดังเจตจำนงหมาย
ขึ้นชื่อว่าบุญ มีอะไร ก็ทำไป อย่าไปเลือก ว่าบุญน้อยหรือบุญมาก ทำไป เดี๋ยวมาเอง ขึ้นชื่อว่าบุญ มีอะไร ก็ทำไป อย่าไปเลือก ว่าบุญน้อยหรือบุญมาก ทำไป เดี๋ยวมาเอง คำสอน จาก หลวงพ่อคูณปริสุทโธ ถ้าโยมเป็นผู้มีจิตใจที่ดี พรอันใด ที่โยมปรารถนา พรอันใด ที่โยมปรารถนา โยมก็จะ ได้สิ่งนั้น พรจะสำฤทธิ์ผลได้ บุคคลผู้นั้น อย่างน้อย ต้องมีศีลเสียก่อน ถ้าโยมเป็นผู้มีจิตใจที่ดี พรอันใด ที่โยมปรารถนา พรอันใด ที่โยมปรารถนา โยมก็จะ ได้สิ่งนั้น พรจะสำฤทธิ์ผลได้ บุคคลผู้นั้น อย่างน้อย ต้องมีศีลเสียก่อน คำสอนของท่านเจ้าประคุณ สมเด็จ พระพุทธจารย์โต พรหมรังสี เป็นสิริมงคลมากๆนะครับ